สวัสดีครับก็สวัสดีนักเรียน อ่าทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของ อ่าการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับอย่างปลอดภัยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีล้วนๆนะครับทฤษฎีล้วนๆเลย นะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่านะครับวันนี้เราก็จะมาในหัวข้อเรื่อง อ่าการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะครับ ก็สำหรับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยคืออะไรก็คือการใช้งานเทคโนโลยีนะครับเช่นนะครับคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อจัดการเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับ จัดเก็บประมวลผล หรือเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะครับเช่นข้อความรูปภาพเสียงหรือวิดีโอนะครับก็คือทุกอย่างเลย นะ อ่าถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีนะครับ แล้วทีเนี้ยถามว่าเราจะทำยังไงที่เราจะให้ อ่าการใช้เทคโนโลยีเนี่ยที่เราใช้เนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะครับ อ่าก็คือหนึ่งนะครับไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับ สองกำหนดรหัสผ่านให้รัดกุม เปลี่ยนรหัสผ่านทุกสามเดือนนะครับ นะจริงๆคือมันจำเป็นนะมันจำเป็นต้องต้องเปลี่ยนนะครับ นะพยายามต้องเปลี่ยนนะแต่ถ้าแบบ เราแบบเอ้ยเราคิดว่าเฮ้ยไม่ค่อยมีคนรู้จักเราอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่เราก็ต้องทำไมต้องระวังนะครับต้องระวังนะ ข้อที่สามนะครับก็คือออกจากระบบทุกทุกครั้งนะครับหลังใช้งานนะครับ ก็คือถ้าเช่นสมมุติว่าเราไปใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนอย่างเงี้ย เราก็ต้อง สมมติว่าล็อกอีเมล ล็อกอีเมลไว้ล็อกเฟซเอาไว้ใส่ไลน์เอาไว้อย่างเงี้ย เราก็ต้องออกจากระบบทุกครั้งนะครับเช็คดูว่าเอ้ยมันออกจริงหรือเปล่านะครับ ทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็สี่ก็คือติดตั้งโปรแกรม นะครับ อ่าป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับแต่ข้อนี้จริงๆแล้วอ่ะ คือในบางโปรแกรมอ่ะอ่าพูดงี้ดีกว่าในบางโปรแกรมอ่ะ โปรแกรมสแกนไวรัสบางทีเนี่ยมัน มันอาจจะเป็นตัวที่ว่า เป็นช่องโหว่ ที่อาจจะเกิดอันตรายก็ได้นะบางบางตัวบางตัวนะครับ อ่าข้อนี้ก็แบบไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในสมัยเนี้ย ใน Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นะครับที่แบบเป็นเครื่องใหม่ๆเนี้ย มันก็ มีโปรแกรมตัวเนี้ย สแกนไวรัสมากับ Windows อยู่แล้วซึ่งมันค่อนข้างปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ นะจริงๆแล้วก็ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ นะ ข้อที่ห้านะครับก็คือ ขอความช่วยเหลือนะครับเมื่อเกิดปัญหานะครับก็คือถ้าสี่ข้อนี้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราระวังแล้ว แต่มันก็ยังเกิดเหตุ ไม่คาดฝันอยู่ดีนะครับ เราก็ต้องทำไมครับขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ จากครูนะครับจากพ่อแม่หรือจากตำรวจนะครับ เพื่อให้แก้ปัญหาตรงนี้นะครับที่เกิดขึ้นได้นะครับ อ่ะแล้วก็ต่อมานะครับเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเราควรที่จะทำอย่างไรบ้างนะครับในการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะครับ อ่ะในการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะมีข้อดีนะครับแล้วก็มีข้อเสียด้วย นะครับ ซึ่งในทุกอย่างในบนโลกเนี้ยมันก็ต้องมีข้อดีแล้วข้อเสียของมันเนี่ยนะครับไม่มีอะไรที่ดีหมดแล้วก็ไม่มีอะไรที่เสียหมดนะครับ สำหรับข้อดีเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือใช้ในการ ติดต่อสื่อสารได้อย่างรวดเร็วนะครับอ่าก็คือโทรศัพท์ ที่เดียวใช่ไหมครับแป๊บเดียว อ่าเราสามารถคุยกันได้แหละเราไม่ต้องไปสร้างส่งจดหมายเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมครับ อ่า สอง สองก็คือ ทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับก็คือมีคนพัฒนาโปรแกรม ใช่ไหมครับมาเรื่อยๆนะคิดค้นโปรแกรมใหม่ๆขึ้นมานะครับ สามก็คือใช้ในการสืบค้นข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ ทางอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วนะครับ นะ ก็คือ เราสามารถ search อินเทอร์เน็ตอ่า search Google หรือว่ามี เอ ไอ สมัยนี้ครับนะ ChatGPT บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย นะครับ ก็ เราสามารถหาข้อมูลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือได้รับความรู้นะครับแล้วก็ความบันเทิงอ่าก็คือเป็น อย่างเมื่อกี้ก็คือเข้า Google ใช่ไหมครับก็ได้ความรู้นะครับเข้า YouTube เราก็ได้ทำไมครับความบันเทิงนะครับ อ่าเมื่อกี้เป็นข้อดีแล้ว เมื่อมีเมื่อมีข้อดีเราก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือ การมีส่วนร่วมในสังคม อ่าน้อยลงนะครับ เพราะติดเทคโนโลยี มากขึ้นนะครับ อ่าก็คือเราทำไมครับเราก็จ้องอยู่หน้าจอใช่ไหมครับจ้องอยู่หน้าจอเราก็ไม่ได้คุยกับคนรอบๆใช่ไหมครับรอบข้างเราไม่ค่อยได้คุยกัน เราก็จ้องแต่โทรศัพท์เราก็คุยแต่โทรศัพท์ใช่ไหมครับ อ่านั่นแหละครับก็เลยเป็นการที่นะครับมีส่วนร่วมน้อยลงนะครับ อ่าต่อมาก็คือ มีโอกาสนะครับถูกขโมยข้อมูล นะครับการเข้าใช้โปรแกรมต่างๆได้นะครับ ก็คือเหมือนอย่างที่บอกไปนะครับก็คือถ้าเราไม่ได้ล็อก โปรแกรมออกล็อกเอาออกใช่ไหมครับ หาไม่ได้ล็อกเฟซออกไม่ได้ล็อกเอาอีเมลออกก็อาจจะมีโอกาสที่ใช่ไหมครับ ถูกขโมยข้อมูลได้นะครับ ต่อมาก็คือปัญหา การหลอกลวงนะครับที่ ส่งมาทาง อุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับก็เป็นพวกอีเมลอย่างเงี้ยอีเมลปลอม หรือว่าข้อความต่างๆนะครับที่เขาส่งมาให้กดลิงก์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับหลอกลวงเรานะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ที่เกิดขึ้นจากการใช้ งาน นานเกินไปนะครับ ก็คือด้านสุขภาพก็คือด้านสายตา อ่าด้านแบบความดันอย่างเงี้ยครับแต่นอนดึกอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อเสียนะครับ เมื่อกี้เราเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีแล้วนะครับอย่างปลอดภัย เราก็ต้องควบคู่กับสมัยนี้ก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับอ่าก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยเราทำยังไงนะครับ ก็คล้ายๆเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแฮกเกอร์นะครับแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ก็คือใครก็คือผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับระบบ อ่าแล้วก็พยายามหาวิธีนะครับ หรือว่าเป็นหาช่องโหว่นะครับของระบบ เพื่อแอบลักลอบนะครับ เข้าสู่ระบบ เพื่อล่วงความอ่าเพื่อรู้ความลับนะครับ แล้วก็แอบดูข้อมูลข่าวสาร อ่าบางครั้งมีการทำลายข้อมูล ข่าวสารหรือ ทำความเสียหายให้กับ องค์กรได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลเป็นข้อมูลที่เราสามารถเปิดเผยได้นะครับ ข้อมูลส่วนตัวที่เปิดเผยได้ ก็เป็นชื่อเล่นนะครับ ชื่อนามสกุลแต่จริงๆก็ไม่ควรเปิดเผยนะ ชื่อนามสกุลนะครับ อ่าแล้วก็ ไอชื่อเนี่ยจริงๆชื่อมันเปิดเผยได้แต่ว่า ถ้ามันแบบมาควบคู่กันชื่อนามสกุลเนี่ยพร้อมกันเนี่ยมันก็ไม่ควรนะครับ ต่อมาคือน้ำหนักส่วนสูงอันนี้ได้อยู่แล้ว นะเพราะว่าเรามันมีปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับ ส่วนข้อมูลที่เราไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ก็จะมี อ่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ที่อยู่ ข้อมูลการเงินนะครับ เลขประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็รหัสผ่านต่างๆนะครับ อ่าครูก็ได้สรุปมานะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะครับ มีทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะครับ ก็จะมี อ่าไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ พูดย้ำหลายรอบแล้วตรงนี้นะครับ ไม่เปิดข้อมูลส่วนตัวนะครับ ต่อมาคือไม่ส่งหลักฐานนะครับ ส่วนตัว อ่าของตนเองนะครับ แล้วก็ และข้อของคนในครอบครัวให้กับผู้อื่นนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะไม่ควรโอนเงินให้กับคนที่ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็สี่นะครับไม่ ออกไปพบกับคนอื่นที่ไม่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ระมัดระวังการซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ต นะครับบางทีอาจจะแบบหลอกเราก็ได้แบบสั่งไปอย่างแล้วก็เอา อ่าเราทำไมครับมาส่งของแล้วแบบ ได้ของอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็หกนะครับก็ เป็นสิ่งที่คุณพูดไปแล้วแหละนะครับก็คือเป็น อ่าไม่ไม่เผลอบันทึกนะครับอ่า user แล้วก็ password อ่ากับเครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะอ่านะครับ อันที่บอกไป ก็คือเราไม่จะต้องล็อก ล็อกเอาท์ออกด้วย และเราก็ไม่เผลอกดจำรหัสไปด้วยนะครับ อ่า ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีนะครับ อย่างปลอดภัยแล้วก็การใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะครับ ก็วันนี้ทำไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับในครั้งหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ